ช่วยบอกความรู้สึกหลังชนะลงมาหน่อยครับ
โล่งครับ <laughs> รู้สึกโล่ง
ฮะ โล่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
อู้เอางี้เดี๋ยวถามไล่เรียงกันเลย อ่า พอคุณโดนประกบให้เจอกับนักชกชาวเบลเยียมคนเนี้ย
ครับผม
อ่าเดเลอนะเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกหนักใจอยู่ครับเพราะว่าเขาตัวสูง
อือฮึ
มันต่อยยาก
อือฮึ
มันต้องเราตัวเล็กกว่ามันช่องอาวุธมัน
อือฮึ
สู้เขาไม่ได้
อือฮึเหมือนเขาจะเป็นมวยที่ speed ค่อนข้างที่จะจัดมาก
ใช่ครับใช่
ตรงนี้กังวลใจไหม
ก็ค่อนข้างกังวลใจครับเพราะว่าเราก็ต้อง เดินห่างห่างเกินก็ไม่ได้ใกล้เกินก็ไม่ได้ครับเพราะเขาก็มวยแชมป์มวยสากล
อืมดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าทักษะหรือ skill เขาจะมาจากพวกคิกบ็อกซิ่งอะเนาะ
ใช่ครับ
โดยที่มวยไทยอาจจะน้อยอันนี้อันนี้เราคิดว่ามันเป็นจุดอ่อนเขาไหม
ใช่ครับคิดว่าเป็นจุดอ่อน
โอ้ โอเคงั้นถามไล่เรียงเลยยกแรกเป็นไงครับมันเกิดอะไรขึ้นครับดอกนั้นจังหวะนั้น
เออ มันโดนแล้วมันยืนไม่อยู่ครับ
หึ
<laughs> โดนแล้วมันยืนไม่อยู่ครับก็
ครับ
ตกใจเหมือนกันโดนมันหมัดไม่ได้หนักมากแต่ว่ามันโดนแล้วมันยืนไม่อยู่
คือคุณยืนขึ้นมาแต่มันทรงตัวไม่ได้
ใช่ครับใช่ประมาณนั้น
อ่าแล้วเป็นไงครับตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับ
ตอนนั้นก็ คิดอะไรไม่ออกครับก็นอกจากเดินต่อยต้องเอาคืนให้ได้คิดแค่นั้น
เราคิดแค่นี้
ใช่
หลังจากที่เราฟื้นแล้วเนาะ
ครับผม
เอ่อดูเหมือนว่าสถานการณ์คุณหมดหมดยกแรกอะนะมันจะค่อนข้างจะไม่ค่อยดีอะมันย่ำแย่มากเลย
ใช่
เออที่มุมบอกอะไรครับ
ที่ผมบอกว่าไม่มีอะไรให้เสียแล้วเดินอย่างเดียว
อืม อืมแล้วตัวครับ
ผมก็เลยเดิน ครับ
แล้วตัวคุณล่ะ
ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าไม่มีอะไรให้เสียแล้ว
อืมอืม
เราก็ต้องเดินต้องเอาคืนให้ได้
อืม ยกที่สองครับจังหวะที่คุณคิดว่า ชัยชนะน่าจะเป็นของคุณแล้วมันอยู่ตรงไหนครับ
ต่อยท้องเขาแล้วเขามีอาการครับ
หึ
ต่อยท้องเขาแล้วเขาร้องเขาร้องแบบร้องออกเสียงเลยว่าอืมแบบ
หึ
จุกอ่ะ
เหรอ
ใช่ครับดูดูก็รู้ว่าจุก
คือถ้าเป็นมวยไทยคือแบบอาการมันออกอะ
ใช่ประมาณนั้นครับ
ตอนช่วงแรกๆคุณ คุณออกอาวุธโดนลำตัวเขาไหม
ไม่โดนครับเตะอย่างเดียวหมัดก็ไม่ค่อยโดนเขาด้วย
เอาเหรอเตะเตะโดนไหมเตะเข้าไหม
เตะเข้าอยู่ครับ
เตะเข้าอยู่แต่พอมาโดนคุณต่อยลำตัวนี่เขาเขาอกอักอะไรประมาณนี้เลยนะ
ครับ ใช่ครับใช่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 
อ่าจังหวะที่ลงก็คือการต่อยลำตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จังหวะที่ลงไปเสร็จปุ๊บนี่คุณรู้สึกยังไงครับตอนนั้น
รู้สึกโล่งครับว่าก็เอาคืนได้แหละ ประมาณนั้น
อืม
แล้วก็ภาวนาอย่าให้ลุกขึ้นมาเลย
พอพอได้ใหญ่ขึ้นมาโอเคโอเค
<laughs>
โอเคหลังจากชูมือเสร็จแล้วเอาจริงชัยชนะครั้งนี้มัน
ครับ
มันมันเป็นเพราะอะไร
ใจครับใจล้วนๆเลยครับ
อือฮึ
เพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรให้เสียมันต้องสู้อย่างเดียว
คุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ
เคยครับต่อยมวยห้ายกก็ประมาณสองถึงสามครั้ง
สองสามครั้งคือคุณเป็นรอง
ใช่ครับ
แล้วก็พลิกกลับมาชนะแต่นี่คุณเป็นรองโดยที่มีโดนนับติดหลังมาด้วยเนี่ยมัน
ใช่
แบบนี้มีไหม
มีครับ
ก็ยังมีอยู่นะ
ครับ
คือเราก็คิดอยู่เสมอว่าต้อง
ครับเราทำไม่ดีที่สุดครับไม่เป็นไรครับก็แพ้ชนะไม่เป็นไรแต่ว่าเราต้องทำออกมาให้มันดีที่สุดแค่นั้นเอง
แต่จริงๆนะผมยอมรับนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนก็ยอมรับนะครับว่าชัยชนะในไฟต์นี้มันโคตรจะน่าประทับใจจริงๆแต่คุณไม่ได้โบนัส
ครับไม่เป็นไรครับ
โอเคเราอาจจะคิดแทนบอสไม่ได้
ครับผมใช่
คุณคิดว่าคุณมีข้อผิดพลาดอะไรครับ
เพราะว่าจะโชว์แม่ไม้มวยไทยยังไม่ดีครับก็อาจจะแบบมีหมัดอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็เข้าใจบอสบอสเขาก็พูดชี้แจงมาละเอียดแล้ว
ในไฟต์นี้ อืม อืมอาวุธหรือว่าท่ายากมันอาจจะน้อยไปหน่อย
ใช่ครับ
คราวนี้คิดหรือยังครับว่าไฟต์ต่อไปท่ายากอะไรจะมา
มันก็ต้องมีแหละครับมันก็ต้องฝึกไว้
อืม
ตอนซ้อมมันก็ต้องฝึกไว้เยอะ
มีแบบคิดๆไว้ไหม
ๆมีคิดไว้แต่ว่าตอนนั้นก็คือพอจังหวะโดนนับแล้วมันมันเอามาโชว์ไม่ได้แล้วครับ
อืม
นอกถ้าว่าถ้าว่าต่อถ้าว่าผมไม่เกิดไม่โดนนับผมก็อาจจะอาจจะมีโชว์บ้างแต่ว่าพอโดนนับแล้วมัน คิดอะไรไม่ออกเลยนอกจากต้องเอาคืนให้ได้
อืม